สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีปูนะจ๊ะ เรามีปูม้า นี่จ้า เราจะมาทำแกงคั่วปูม้ากันนะจ๊ะ นี่มีพริกแกงแดงนี่ด้วยนะ เราจะใส่ใบชะพลูนะทุกคน แล้วก็ใส่ นี่จากกะทิเนาะ แล้วก็ปรุงรสชาติหวานด้วยหญ้าหวานนี่นะจ๊ะ เราใช้แทนน้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็น้ำปลาแท้นะจ๊ะ ทุกคนมาลงมือทำกันเลยนะจ๊ะ เปิดเตาก่อนจ้ะทุกคน เปิดเตาก่อน ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ มาลงมือทำกันเลย ฝนตกนะจ๊ะทุกคน ฝนตก ฝนตกแรงมาก วันนี้ฟ้าก็แรง ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะทุกคน คนใส่กะทิลงไป รอให้กะทิเขาเดือดก่อนนะคะ อันนี้ก็ทำครั้งหนึ่งนานมากแล้วนะทุกคน วันนี้มาทำอีกรอบเนาะ รอให้กะทิเดือดก่อนนะจ๊ะ เราถึงจะใส่พริกแกง เราจะใส่พริกแกงประมาณครึ่งห่อนะทุกคน เพราะกลัวว่ารสชาติจะเผ็ดมากเนาะ เริ่มแล้ว เริ่มเดือดแล้ว รอให้เขาเดือดก่อน ปูนี่ก็ซื้อมาแล้วก็ล้างแช่ฟรีซไว้นะทุกคน ก็จะสดมากเลยเนี่ย อันนี้เอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ เห็นไหม ล้างทำความสะอาดแล้วก็ฟรีซไว้เลย สดมาก อันนี้เป็นแบบไซส์กลางนะทุกคน ไซส์ไม่ใหญ่นะ เริ่มเดือดแล้วนะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ พริกแกง ครึ่งหนึ่งนะทุกคน ไม่ต้องเยอะนะ ผัด ผัดก่อนมากเลยนะทุกคน เห็นไหม สีเขาจะแบบนี้เลยนะทุกคนนะ โอเค รอให้เขาเดือดนิดนึง โอเค เริ่มเดือดดีแล้วนะทุกคน ใส่ปูลงไปเลยนะคะ ใส่ปูลงไปเลย ปูม้านะจ๊ะ แกงคั่วปูม้าใบชะพลู แล้วก็ผัดนะจ๊ะทุกคน หอมมากเลยค่ะ เราก็จะเติม กะทิลงไปอีกนะคะกะทิที่เราแบ่งไว้นะทุกคน เติมลงไปเลยค่ะ อันนี้เราใช้กะทิกล่องแล้วก็จะเอาน้ำเติมในกล่องนิดนึง ทุกคนนิดเดียวนะคะ เป็นเหมือนหางกะทิเนาะ เปิดไฟ แรงเลยจ้า รอ ให้เขาเดือดแล้วก็ปรุงรสนะคะน้ำปลาทุกคน น้ำปลาอย่างดีนะจ๊ะ แล้วก็น้ำตาลนะจ๊ะเราใช้น้ำตาล นี่หญ้าหวานนะจ๊ะทุกคน โอเค1ช้อนชากะเอาทุกคน ถ้าไม่ได้ก็น้ำตาลทรายแดงนะคะน้ำตาลปี๊บก็ได้นะทุกคนตามที่มีนะคะ เราลดน้ำตาลแล้วก็ นี่จ้ะ ใช้หญ้าหวานแทนได้อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคน ปิดฝาไว้จ้ะเดี๋ยวมาดูตอนสุกจ้ะแล้วเราจะเติมใบชะพลูจ้ะทุกคน เริ่มเดือดแล้วนะคะ ขอเติมเกลือลงไป หยิบมือหนึ่งนะจ๊ะเกลือหิมาลายันนะทุกคน ปิดฝาไว้อีกก่อน นี่ปูเริ่มสุกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ปูก็สุกง่ายนะจ๊ะเป็นอาหารทะเลเนาะ ใส่ ใบชะพลูจ้า ชะพลูจากสวนของเราเองเด้อทุกคนใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ผัดให้เขายุบนิดนึง ถ้าเป็นกระทะมันจะทำง่ายทุกคนเป็นหม้อเนาะก็จะยากนิดนึงนะ ระวังนะ จ้ะ รอให้ทุกอย่างสุกดีก็ปิดเตาได้เลยจ้า ซิมเบิงซิมเบิงตักข้าวมารอจ้าทุกคน น้องเอ๋ย แซ่บมาก น้อง เจ้าจอร์ดมันยอดมาก เผ็ดแซ่บ คน ชะพูสุกแล้วก็ปิดเตาได้เลยเด้อ โอ้โหดู ขาอ้วนๆ หอมมาก หอมมาก มาเด้อลูกหลานฉันอยู่ไหนเนาะ มากินเด้อที่นี่โอ้ยเนาะพี่น้องเอ๋ยมาเด้อมาเด้อเพื่อนฝูงอยู่ไหนจ้ามากินด้วยกันเด้อ เมนูที่ขึ้นชื่อเด้อจ้ะเด้อ อันเนี้ย แกงคั่วปูม้าเนี่ยจ้ะ แกงคั่วปูม้าใบชะพลูเนี่ยจะขึ้นชื่อของทางภูเก็ตจ้าทุกคนดู หอมมากเลย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตักข้าวมาเด้อ ตักข้าวมา ปิดเตาเลยจ้า